สวัสดีครับ คลิปนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองมีองค์อะไร อาจารย์ช้าง จิตรประภัสสรบอกว่าเช็คได้บอกได้ตรวจพลังงานได้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ใครที่มีองค์นะครับ คุณไม่ต้องวิ่งหานะตำหนักต่างๆ เพราะตำหนักต่างๆเนี่ยบางทีนะเขาจะเจอกับปัญหานี้ครับ
ครับ
ตำหนักนู้นบอกว่ามีเจ้าแม่องค์นี้ พอตำหนักนี้บอกว่ามีเจ้าพ่อองค์นี้ ไปสิบตำหนักไม่เหมือนกันทั้งสิบตำหนักแล้วปวดหัวกลับมาก็เฮ้ยกูจะยังไงนะครับนั้น
ครับผม
ผมรับนะเช็คเรื่องของพลังงานครับใครมีองค์ไหนมีแม่องค์ไหนมีพ่อองค์ไหน ถ้าบูชาถูกนะคุณรวยครับ บูชาถูกรวยครับ
อาจารย์ทำไมท่านกล้าบอกว่าถ้าเราบูชาองค์ที่มีอยู่กับเราถูกแล้วรวย
อ่ะก็เหมือนเราอ่ะเรามีพ่อแม่เราอ่ะนะแต่เรายังไม่รู้ชื่อพ่อแม่เราเลยแล้วพ่อแม่เราจะให้เงินเราไหมสมมุติพ่อแม่เรามีมรดกอ่ะนะแต่เราก็ไม่เคยไปขอพ่อแม่เราเลย
ครับ
ไปขอป้าไปขอลุงไปขอน้าไปขออาไปขออะไร ซึ่งนะเขาก็นะเขาเก็บไว้ให้ลูกเขาเหมือนกันครับนะฉันใดก็ฉันนั้นถ้าคุณนะบูชาถูกคุณขอถูกอันเนี้ยแหละนะ
ครับ
ขุมทรัพย์นะจะอยู่ไม่ไกลครับนะความสำเร็จจะไม่อยู่ไม่ไกลเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วนะนะครับว่าเทพเทวานะบันดาลได้ทุกสิ่งถ้าคุณขอเป็นครับ
ครับ ครับ อาจารย์กล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอ
กล้าพูดครับเพราะตัวผมเองนะผมต้องลองกับตัวผมเองนะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมวงทีโบนโบทีโบนหยุดไปแล้วคุณเชื่อไหมผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมก็อธิษฐานท่านบอกว่าขอให้ผมนะมีเงินเต็มที่ก่อนใช้จ่ายเต็มที่ก่อนผมจึงช่วยคนได้นะอยู่ๆจะไปช่วยคนได้ไงนะครับนะบ้านผมเนี่ยไม่ต้องคุยนะบ้านผมอยู่ที่นะครับนะวัชรพล
ครับ
นะบ้านเดี่ยวผมต้องมีทุกๆอย่างก่อนผมถึงบอกนะว่าเราต้องขอให้ตัวเราเนี่ยเรียกว่าอยู่สบายแล้วเราถึงนะผมลองมากับตัวเองแล้วพูดง่ายๆอ่ะ
ครับ โอเค
นะครับนะครับ
อ่ะ วันนี้อาจารย์จะลองอะไรให้ดูก่อน
เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับอ่ะเอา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 เทียนก่อนก็ได้ครับเทียนจุดมาเลยครับจุดมาเลยจุดมาเลยเทียนนะครับเนี่ยเทียนนะครับเนี่ยเทียนเทียน
ครับ ครับผม
นะครับ เทียนนะครับคุณคุณนะครับคุณไตรเทพอ่ะเดี๋ยวดูนะครับคุณไตรเทพอ่ะผมดูให้ให้ดูนะครับเนี่ยเทียนนะครับเทียนเนี่ยนะครับเนี่ยเทียนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อ่านะครับ เทียน แล้วเราจะใช้มือนะครับแต่ผมเนี่ยถ้าคนธรรมดานะให้คุณไตรเทพลงก็ร้องเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ร้อนไม่ร้อนคุณไตรเทพลองดูนะครับเนี่ยไม่ใช่เทียนแบบว่านะเรียกว่าเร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 าเมคขึ้นมานะไฟจริงๆนะครับเนี่ยไฟจริงๆนะ
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะผมจะนะบอกนะครับว่านะครับให้ใช้โอมชีวโอมโอมชีวโอมโอมชีวโอมเนี่ยผมนะสักใบหนึ่งครับไหม้นะครับเนี่ยนะไฟจริงๆนะครับเนี่ยเนี่ยไหม้นะครับเนี่ยไฟจริงๆ
ครับผม
ลุกจริงๆนะครับนะครับอ่ะคุณดูให้ดีนะครับ นะครับเนี่ยดูให้ดีครับ เทียนร้อนนะครับเนี่ยเนี่ยดูที่มือผมนะผมเล่นกสิณไฟผมเล่นเล่นแร่แปรธาตุมือไม่พองนะครับอย่าทำนะครับนี่ผมบอกก่อนนะครับใครไม่ได้เรียนอย่าทำนะเพราะว่านะครับมือพองนะครับมือพองนะครับนะผมอยากให้คุณไตรเทพลอง
ครับ ครับผม
ลองไหมครับลองไหมลองไหมไม่ลองนะครับโอเคนะครับอ่ะดูนะครับดูพร้อมกันครับโอมศิวะโอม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 ผมรูปแล้วเป็นไฟเย็นแล้วครับ
ไม่ไม่ลองอาจารย์
ไฟเย็นสำหรับผมแล้วครับ
ครับ
ไฟเย็นสำหรับผมแล้วเย็นเสร็จแล้วผมทำไงครับหนึ่งสองสามสี่ผมอย่างนี้แหละครับ
อ่า
นี่ครับ มือไม่มีพองไม่มีอะไรครับไปดูนะครับ
ครับอันนี้คนเล่นกสิณคนทำได้คนเล่นกสิณไฟทำ
ต้องเล่นกสิณไฟนะครับเล่นกสิณนะครับถ้าไม่เล่นกสิณนะลองได้นะคุณไปลองที่บ้านได้นะถ้ามือพองผมไม่รับผิดชอบนะนี่นะครับเห็นไหมผมหยดก่อนเลย
ครับ ครับ
น้ำตาเทียนต้องหยดใส่มือนะครับจนอะไรครับนะจนน้ำตาเทียนนะครับคนที่เล่นกสิณไฟน้ำตาเทียนเนี่ยต้องเย็นก่อน
ครับ ครับ
พอเย็นเสร็จแล้วเราถึงจะเล่นฤทธิ์ได้เล่นฤทธิ์แล้วเราถึงจะขยำมันได้
ครับ
ขยำมันเท่าไหร่มันก็จะไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับดูครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะมันฟุกหรือเปล่าบางคนบอกฟุกหรือเปล่าอ่านะครับอีกสัก
อาจารย์อาจารย์นี้เราต้องฝึกฝึกจิต
ฝึกครับฝึกเรื่องตาที่สาม
ครับ
ฝึกที่ตาที่สามตาที่สามนี่ก็คืออะไรนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับฤาษีตาไฟไงนะครับเนี่ยผมจะให้เพ่งกสิณก่อนเพ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นะครับเพ่ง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 นะผมเสกนะนะไฟจะอะไรครับไฟจะลุกตรงเลยครับถ้าคุณเป็นเสกธรรมดาไฟมันจะตกไปตกมาเนี่ยผมเสกเนี่ยโอ้ ไฟจะขึ้นตามมือเลย
ครับ
นะครับขึ้นตามมือเสร็จแล้วผมจะทำก่อนเสกก่อนผมเสกให้ให้ให้เทียนนะครับนะครับให้เทียนเย็นไหมเนี่ยนะครับเทียนจะเย็นเลยครับเย็นเย็นไอ้ผมให้ให้วิทยากรสักคนแล้วกันนะครับนะคุณป้านะครับคุณป้าอยู่นะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะให้ดูก่อนนะครับว่าอันแรกก็ร้อนแล้วก็จะทำให้เย็นก่อนนะครับอ่ะดูครับตอนนี้ผมเอาเอาให้ร้อนก่อนแล้วกันเนาะอ่ะนะครับให้ร้อนก่อนอ่ะคุณป้ามายื่นมือครับอ่ะคุณป้าครับอ่ะยื่นมือนะไม่ใช่หน้ามานะนี่ไม่ใช่มามานะนะครับนี่คุณป้าร้อนไหมครับ
ครับ อ่า ครับ
ร้อนค่ะ
ร้อนนะครับ ดูแค่นี้เดียวร้อน
ร้อน
อ่ะดูให้ดูให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าไม่ได้ไว้นั่น
อ่า
ร้อน
ครับอ่ะ
อ่าน้ำตาเทียนร้อน
ร้อนร้อน
เออน้ำตาเทียนร้อนตอนนี้น้ำตาเทียนจะเย็นแล้วครับนะครับอ่ะนะครับผมบอกเย็นนะครับอ่ะดูนะครับนะครับผมโอ้มนะครับ
ร้อนค่ะ
อุ่นไหมครับ
อุ่นๆค่ะ
เออนี่ครับ
อ่า
อ่ะคุณคิดดูนะ
ครับผม
นะครับไม่มีนะครับอ่ะผมทำให้ดูอีกทีครับนะอย่าไปทำลองกันนะครับถ้าไม่ได้เรียนนะครับเนี่ยดูนะ
ครับ
ผมไม่มีสะดุ้งไม่มีอะไรเลยอ่ะเสร็จแล้วยังไงครับผมโอมชีวโอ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 มทีนี้นะครับเทียนก็กลับมาเลยครับกลับมาเป็นเทียนที่นะครับไม่ร้อนแล้วครับไม่ร้อน
ครับ ครับ
จิตเราสั่งเขานะไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเสร็จแล้วครับ
อ่า
ดูมือผมไม่มีพองนะครับดูใกล้ๆ
ครับผม
นะครับไม่มีครับ
อ่า
นะครับอ่ะแต่นี้ผม
อาจารย์ไม่ได้เล่นกลนะ
ไม่เล่นก่อนครับมาพิสูจน์ผมได้ใครไม่เชื่อมาแต่ถ้าผมผมสอนคุณเนี่ยคุณก็ทำกับผมได้
ครับ
มาเรียนได้นะครับ
ครับผม
อ่ะนะครับทีนี้ จะให้ดูบุหรี่บุหรี่เนี่ยมันจะจะยิ่งร้อนแรงยิ่งกว่ายิ่งกว่านั่นนะครับใครก็รู้นะว่าบุหรี่มันจะร้อนแรงนะครับอ่ะลองดูบุหรี่อีกสักมวนหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูนะครับ นะ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ไม่ให้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ให้ไปลองนะครับถ้าไม่ได้เรียนอย่าไปลองนะครับมาดูครับ
นี่ครับ นี่คือไฟจากบุหรี่นะครับ ครับ
แดงๆ
ครับ
อ่ะตอนนี้ผมเสก กสิณไฟนะครับโอมบุปผาสติสติ โอมบุปผาสังสุติบุญเปีย เก่งไหมครับเนี่ยครับ
ครับ
อีกสักมวนเดี๋ยวบอกให้มวนเดียวเหรอจอกว่า มวนเดียวมึงก็ทนได้นี่ไม่มีนะครับไม่มีพองไม่มีอะไรนะครับอย่าลองนะใครไม่ <laughs> เดี๋ยวเออบอกอาจารย์ไตรเทพผมว่าไม่ได้แล้วก็เนี่ยไม่ต้องนะผมสองมวนเลยครับสองแล้วครับ สองมวนคู่กัน
ครับ ทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับ ว่าอาจารย์อาจารย์ช้างจิต สัมผัสประภัสสรนะครับ ครับ
โอมบุปผาสนาสุปติเบหินเดียปยมโอมบุปผาสนาสุปติเบหินเดียปยมโอมบุปผาสนาสุปติ
ครับ ครับ
นี่ผมขยี้เลยนะครับเห็นไหม
ครับ
ครับ อ่ะทีนี้ ดูครับ ท้องอยู่ในมือ
ครับผม นี่นะครับ
ผมขยับมือนิดหน่อย
ครับ
ท้อง
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรอาจารย์
กสิณไฟไงฮะ
ครับผม
นี่ครับ นี่ครับดูนะครับเมื่อกี้เห็นให้เห็นแล้วนะครับเนี่ยอาจารย์เป็นพยานนะ
ครับ ครับ
เห็นนะครับนี่คือกสิณไฟสามารถทำได้ทุกอย่าง
ครับ
เสกทองให้หายไป นะครับเสกทองให้หายไปกับมือเลยนะครับเนี่ยนะครับขยับนิดเดียวนะครับ
ครับ ครับ
นั้นนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่อยากให้มาพิสูจน์กันคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับนะผมทำให้ดูขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
นั้น ทุกๆอย่างนะครับ ใครที่มีองค์เทพแล้วยังนะวิ่งนะครับผมสงสารนะเพราะว่าจะโดนคนหลอกนะครับหรือใครอยากจะเรียนในเรื่องของกสิณจริงๆนะเนี่ยเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันและตัวเราเนี่ยนะไม่ต้องจำเป็นนะบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่พระเครื่องนะแต่สามารถทำตัวเราให้เป็นอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
ครับ ครับผม ครับ
ให้เทพมาอยู่กับเราได้จึงอยากจะแนะนำนะครับบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาบน้ำเราอาจจะนะถอดพระแขวนไว้โอ้ไม่มั่นใจเลยขับรถไปทำงานตายห่าแล้วเพราะอะไรพระกูไม่ได้ใส่กลัวไปหมดเลยมันหล่นไปหมดเลยการงานการอะไรนะทำให้เราไม่มั่นใจครับมาเลยครับถ้าคุณเชิญพลังเทพได้ถ้าคุณนะนะเอาพลังครูบาอาจารย์ไปอยู่กับคุณได้ไม่ต้องแฝงพระก็ยังได้เพราะสามารถพระจะอยู่ในใจเราตลอดและความศักดิ์สิทธิ์อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีสะท้อนกลับในเรื่องของนะโชคลาภ เทพมีหมดครับเทพมีหมดครับ
ครับ
มีหมดเลยนะครับนะนั้นใครที่ชอบพระเครื่องไม่ได้ว่าว่านะแฝงพระเครื่องไม่ดีนะแฝงพระเครื่องดีแต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดคุณมีนะครับเรียกว่านะ พลังความมงคลเนี่ยติดตัวคุณอยู่ตลอดคุณจะไปไหนก็อะไรครับมีชัยไปกว่าครึ่งครับนะครับอืมนะครับ
ครับ อาจารย์ อ่ะแล้วแล้วรับแล้วแล้วแล้วรับเช็คองค์คือยังไง
ผมรับเช็คองค์หมายความว่าใครที่มีองค์แล้วยังอะไรครับยังไม่รู้เลยว่าองค์นี้ไงไปที่นู่นบอกเจ้าแม่ไซทองไปที่นู่นบอกเจ้าพ่อเฮงเจียงไปที่นู่นบอกเจ้าพ่อติวไปไก่ไปสิบที่แม่งไม่เหมือนกันทั้งสิบที่คุณมาที่เดียวจบนะครับมาที่เดียวจบคือคุณจะต้องแบบว่าไม่มโนนะ เพราะผมจะบอกได้เพราะองค์นี้จะลงมาพญานาคเขาจะบอกลักษณะเขาเลยว่าเขาคือองค์นี้เขาจะบอกเลยว่าเป็นองค์นี้เขาจะบอกเลยองค์นี้ลงมาร้อยครั้งก็จะเหมือนกันทั้งร้อยครั้งเขาเรียกว่าอะไรรู้จริงของจริงถูกทาง
เนี่ยนะครับ มาทดลองสัมผัสได้กับอาจารย์ช้าง
ครับผม
อาจารย์ช้างอยู่ที่สำนักทุกวันไหมครับ
อ่าผมอยู่ทุกวันนะส่วนใหญ่อยู่ทุกวันแล้วก็มีบางวันผมก็ออกไปธุดงค์ผมยังธุดงค์อยู่นะครับผมยังไปหาครูบาอาจารย์ทีก็ไปนอนวัดทีก็ไปนอนป่าช้าบางทีก็เข้าป่าแต่ผมชอบแบบนี้ชีวิตชอบแบบนี้นะครับไม่ชอบหยุดนิ่งชอบช่วยเหลือคนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ให้เชื่อแต่ให้มาพิสูจน์ครับนะเพราะอะไรครับนะครับเพราะตอนนี้นะครับคนมันหลอกกันเยอะผมอยากให้คุณมาพิสูจน์นะนะครับไม่ต้องเชื่อแต่มาพิสูจน์เปิดใจเท่านั้นนะและคุณจะได้สิ่งที่กลับไปมากกว่านะที่คุณต้องการครับนะครับ
ครับ ครับ นี่นะครับ อาจารย์ครับ ทุกวันนี้ที่สำนักทำอะไรอยู่บ้างครับ
ทุกวันนี้ผมนะครับอ่ะผมช่วยในเรื่องของอาบน้ำจันเพญใครที่โดนของโดนคุณไสยไม่มีเรียกว่านะไม่มีสาเหตุก็เจ็บป่วยนะมาอาบน้ำจันเพญช่วยอะไรครับช่วยในการเรียกว่าหนุนดวงเชื่อในเรื่องของหน้าที่การงานค้าขายดีเรียกว่าอาบน้ำจันเพญนะครับ
อาบวันไหนครับ หรืออาบทุกวัน
อ่าผมจะอาบให้นะครับตั้งแต่นะครับวันจันทร์พุธศุกร์ครับจันทร์พุธศุกร์สามวันเท่านั้น
ครับ
จันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็อ่าใครจะลงหน้าหน้าทองอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยผมผมจะอย่างนี้เลยนะครับแล้วผมก็จะนะใช้กสิณไฟดันตัวทองให้วิ่งเข้าไปอยู่ในตัวคุณเลย
ครับ
นะครับแล้วก็นะครับยังนะรักษาในเรื่องของนะครับ มะพร้าวเสกมะพร้าวเสกในเรื่องของโรคมะเร็งโรคนะเรียกว่าสารพัดโรคอ่ะที่เป็นแล้วไม่มีสาเหตุนะนะเอาว่าคุณดีได้ก็แล้วกันนะครับนะผมผมก็นะยืนยันจากนะคนที่นะครับมาทำกับผมเนี่ยผมไม่ได้ทำวันนี้พรุ่งนี้นะไม่ได้มามาแบบว่าเอ๊ะมาอยู่ๆอาจารย์ไตรเทพมาแล้วก็เฮ้ยมาบอกผมทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่ผมอยู่เบื้องหลังไงปิดทองหลังพระไง
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะลูกศิษย์ก็จะปากต่อปากอย่างนี้นะครับนะคุณคิดดูแล้วกันนะผมไม่ได้ว่าประชาสัมพันธ์ต้องไปยิงแอดไปนู่นไปนี่นะแต่ทำไมผมเนี่ยนะสิบกว่าปีตั้งแต่นะยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีแล้วด้วยถ้าถ้าพูดถึงทีโบนนะผมหยุดวงมาเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยแล้วช่วยคนเนี่ยนะเกือบสามสิบปีแล้วแล้วผมจะอยู่ได้ยังไงอ่ะนะเห็นไหมถ้าผมไม่เจ๋งจริงไม่ดีจริงเนี่ยผมถึงบอกว่าอย่าเชื่อแต่อย่าให้คุณมาพิสูจน์นะเพราะสิ่งที่คุณพิสูจน์คุณจะได้กลับไปมากกว่าที่คุณนะหวังไว้ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ อาจารย์ช้างครับ
ครับผม
ถ้ามาปกติอาจารย์จะแต่งชุดนี้อยู่ไหม
ถ้ามาปกติผมจะแต่งชุดแขกอ่ะผมจะแต่งชุดแขกอยู่แล้ว
อ่า
ครับเพราะว่าแต่เราก็จะให้นะผมจะผมบอกก่อนว่าผมนับถือเทพเป็นหลักพระชีวะเป็นหลักเลยแล้วก็
แล้ว แต่ยังเข้าวัดอยู่
ก็ยังเข้าวัดอยู่เพราะผมเป็นนะพราหมณ์พุทธนะผมเป็นพราหมณ์พุทธนะนั้นนะผมจึงสร้างแล้วหลวงปู่สวงเห็นไหมผมจึงสร้างหลวงปู่สวงเป็นพราหมณ์พุทธครับ
อ่า ครับ ครับ เป็นพราหมณ์ด้วย เป็นพุทธด้วย
ด้วยเขาเรียกพราหมณ์พุทธนะครับอ่ะผมขอฝากวัตถุมงคลหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่นะครับผมได้จัดสร้างเหรียญนะครับหลวงปู่หวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเนี่ยเพื่อจะจะซื้อที่เห็นไหมปู่สวงเนี่ยนะนะยังไม่มีที่ให้ท่านเลยผมก็อยู่ในอ่าเรียกว่าห้องแถวตึกแถวยีนนะครับนั้นอ่าเรียกว่าช้างเผือก
อ่า ได้ได้ได้ ครับ ครับ ครับ
นะมันอยู่ในป่านะครับวันนี้ก็นะนะพี่ไตรเทพอาจารย์ไตรเทพเนี่ยเขาก็นะได้นำเสนอไปแล้วนะผมเชื่อว่านะครับก็คงจะมีคนใจบุญเพราะผมสร้างในเหรียญวัตถุมงคลเนี่ยนะนะตั้งแต่หลวงปู่หวนยังอยู่นะครับแล้วก็อนุญาตให้ผมสร้างห้ารุ่นนะครับนะเป็นรุ่นที่เรียกว่านะท่านนะเรียกว่านะรักจริงๆแล้วก็นะอยากจะให้เราซื้อที่จริงๆนะเสียดายนะว่านะท่านมรณภาพไปแล้วนะครับเนี่ยก็ยังมีนะครับเหรียญที่นะนะ
ครับ ครับ
หลวงพี่โชคด้วยนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะที่คนที่สร้างนะเหรียญนะอ่าจตุคามเหนือดวงนะพุทธาภิเษกด้วยนะครับเหรียญผมจะ
ครับ พระอาจารย์โชค
อาจารย์โชคครับเนี่ยพุทธาภิเษกด้วยนะเหรียญของอาจารย์โชคเนี่ยโหเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะเหรียญทองคำนะเนี่ยก็ร่วมพุทธาภิเษกเพราะหลวงปู่หวนเป็นอาจารย์ของนะหลวงพี่โชคนะครับเนี่ยนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนี่ก็
ครับผม ครับ
นะมีเหรียญนะครับอยู่จำนวนหนึ่งนะน้อยนะครับนะมีเหรียญอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่นะหลวงปู่นะครับเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเราทำแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ข้างหลังเป็นเหล็กไหลนะครับ
ฝังเหล็กไหล
ฝังเหล็กไหลครับเนี่ยนะครับข้างหลังฝังเหล็กไหลของหลวงปู่หวนครับเนี่ย
นี่นะครับ ครับผม
นะครับนั้นนะใครที่อยากจะได้นะครับวัตถุมงคลที่ทรงอุณภาพนะครับทรงนะเรียกว่าบารมีแล้วก็เรียกว่าอยู่ยงคงกระพันครบเลยนะของหลวงปู่หวนนี่ครบเลยนะเมตตาก็มีอยู่ยงคงกระพันก็มีสะท้อนกลับก็มีทำมาค้าขึ้นก็มีครบถ้วนเขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะครับก็นะครับ
ครับ ครับผม
ผมยังมีอยู่นะครับจะได้นะครับนะมา ร่วมกันซื้อที่ถวายหลวงปู่ นะหลวงปู่สวงกันนะครับอ่ะแล้วก็นะผมก็ยังมีเหรียญด้วยนะเหรียญของหลวงปู่หรือหลวงปู่สวงผมสร้างเองนะครับเป็นเป็นรุ่นที่เราสร้างเองนะครับอันเนี้ยนะครับ
ครับผม
คนลูกศิษย์เนี่ยแฝนนะไปอุบัติเหตุรถชนแล้วไม่เป็นไร นะครับ
นี่นะครับ
นี่คือยืนยันเลยครับนี่คือไม่ตายโหงครับนะเป็นเหรียญที่อาจารย์ช้างสร้างไว้แล้วก็หลวงพ่อเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะหลวงพ่อเพิ่มเข้าพุทธาภิเษกนะครับหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อปูนหลวงพ่ออุดมที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมในสายอยุธยาหมดเลยนะครับมาปลุกเสกเอาไว้นะครับอันนี้นะครับมีทั้งล็อกเก็ตนะครับแล้วก็นะครับอ่าแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีนะองค์เนี้ยทองแล้วก็มีรมดำด้วยนะครับเนี่ยก็นะครับใครอยากจะได้วัตถุมงคลไม่ว่าจะหลวงปู่สวงนะครับแล้วผมก็จะมีกุมารน้องโกยเงินด้วยเป็นแนวเล็กกุมารก่อนที่พระพิฆเนศจะโดนตัดเศียรนะก็จะเป็นเด็กน้อยเขาเรียกกุมารทอง
ครับ ครับ
น้องโกยเงินครับเดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้สักอันหนึ่งนะครับ
ครับ
ใครอยู่ข้างนอกครับหยิบเหรียญน้องโกยเงินมาสักอันหนึ่งครับนะนะครับน้องโกยเงินนะครับ หลวงปู่สวงจะมีสองเนื้อนะครับ
ครับ
หลวงปู่สวงจะมีสองเนื้อนะครับ
ครับผม
นี่ครับนี่ครับนะครับ
ก็สนใจเข้าไปดูในเฟซ
ของอาจารย์ช้างจิตประภัสสรครับนะครับอาจารย์ช้างในเพจของอาจารย์ช้างจิตประภัสสรนะครับหรือโทรศัพท์โทรเบอร์โทรศัพท์มาเลยโทรศัพท์เลยนะครับนะ
มี ก็จะมีอะไร ครับ
ศูนย์ เก้า ห้านะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หก เก้านะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับเป็นเหรียญของน้องโกยเงินไงที่เป็นพระพิฆเนศไงนะครับเนี่ยที่ยังไม่โดนตัดเศียรจะเป็นแบบนี้นะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับใครที่ชอบในเรื่องของนะครับโชคลาภนะหวยพูดกันตรงๆนะครับมีเหรียญนี้นะครับเขาบอกว่านะคนที่เช่าเหรียญนี้ไปเนี่ยนะถูกหวยนะครับเรียกว่าเป็นว่าเล่นเลยวันเว้นวันเดี๋ยวนี้มีหวยรายวันนะแต่เข้าไปดูแล้วกันนะไม่ว่าจะน้อยไม่ว่าจะลาวไม่ว่าจะอะไรนะครับเขาเรียกว่าเนี่ยเก่งมากเลยนะเรื่องหุ้นนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีสองสีถ้าเกิดใครการงานก็จะเป็นสีน้ำเงินนำเงินนำทองนำโชคนำลาภนะครับอ่ะนะครับก็
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเหรียญครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ
มาบอกนะครับใครอยากจะได้จริงๆนะครับเพราะว่าเราจะนำเงินนะครับต้องบอกก่อนเราจะนำเงินไปซื้อที่ถวายให้กับหลวงปู่นะครับหลวงปู่สวงนะเพราะว่านะครับแล้วก็นะอาจารย์เทพนะเดี๋ยวอาจารย์เทพนะ
ครับ
ซูมแล้วก็ดูนะครับผมบอกงี้นะครับว่าหลวงปู่สวงองค์นี้นะครับที่ผมสร้างเนี่ยนะครับอภินิหารโคตรอภินิหารนะครับเพราะนะ
ครับ
รูปนะครับรูปเคารพองค์นี้นะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับเนี่ยหุ่นขี้ผึ้งนะแต่คุณเชื่อไหมครับ
ครับ
ว่านะครับมีเส้นเกศางอกได้ครับหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยจะไม่มีเส้นเกศานะแต่ในองค์ท่านนะครับนะนะนะ
ครับ ครับ ครับ
นะนะครับ นะเดี๋ยว
มาขอพรได้
มาขอพรได้ครับมาขอพรได้นะครับนะมาขอพรได้นะครับที่วงเวียนใหญ่นะครับที่วงเวียนใหญ่นะครับนะแล้วผมก็นะครับจิตตั้งต้นของผมเนี่ยผมอยากจะมีที่นะพี่ไตรเทพเนาะอยากจะมีที่ให้คนเนี่ยเอาไปกราบไหว้บูชาเพราะคนเนี่ยนะลำบากกันเยอะตอนนี้นะนะข้าวยากหมากแพงลำบากกันเยอะครับก็ไม่รู้จะที่พึ่งทางใจยังไงบางคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าหลวงปู่สวงเนี่ยเก่งในเรื่องของนะโชคลาภหวยเนี่ยแม่นมากนะอยากจะมีที่แล้วก็ให้ทุกๆคนนะครับมานะเรียกว่าเสี่ยงโชคกันมาขอพรกันมาขอโชคลาภกันนะครับเนี่ยนะใครนะตอนนี้ใครจะมาที่วงเวียนใหญ่ก็มาไหว้ได้มาขอพรได้มาดูได้นะครับว่านะผมโม้หรือเปล่านะครับว่าเส้นเกศางอกจริงๆนะครับอ่านะครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ
ครับ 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 ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ